มีเนยนมน้ำตาลค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ เราต้องใส่เครื่องให้ถึงนะคะ ใส่นมน้ำตาลเครื่องต้องถึงค่ะเหมือนเราทำกินเองอะค่ะ ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบหวานก็สั่งเนยนมได้ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะพามาชิมขนมปังปิ้งธรรมดาธรรมดานี่แหละครับธรรมดามากๆนะครับแต่ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเหมือนกันนะครับร้านนี้เลยนะครับขนมปังปิ้งเนยนมปอปังปิ้งนี่ดูขนมปังซะก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้แม่ค้าเสียงหวานเลยครับ <laughs> ขายยังไงครับแม่ค้า
ชุดละ25 บาทค่ะได้6 แผ่นถ้าเป็นแผ่นแผ่นละ5 บาทค่ะ
ชิ้นละ25 บาท6แผ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าเป็นแผ่นแผ่นละ5 บาท
25 บาทได้ตั้ง6แผ่นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะขายไม่แพงค่ะ
โอ้ เดี๋ยวจะบอกว่าขนมปังปิ้งธรรมดาธรรมดาทำไมถึงต้องมาถ่าย มันไม่ธรรมดาเดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวให้ดูนะครับ
<laughs>
ที่นี่มี หน้าอะไรบ้างครับ
มีเนยนมน้ำตาลค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ
แค่เนยนมน้ำตาลแค่นี้นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หวานฉ่ำๆเลยค่ะขายอย่างเดียวเลยค่ะ
ขายอย่างเดียวไส้เดียวเลยเนาะ ไม่ แบบว่าไม่มีไส้แยมไส้อะไรเลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราเน้นจำนวนนะคะ เน้นจำนวนขายเยอะๆค่ะ
แต่ต้องเดี๋ยวกระซิบบอกว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ายืนอยู่ตรงผมเนี่ยหอมๆเลยฮะ
<laughs> มาอุดหนุนกันได้นะคะ
หอมๆเลย แล้วก็ใช้เตาถ่านด้วยที่นี่
ใช่ค่ะ
โอเคครับอีกอันหนึ่ง
ขายประมาณ6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะคะ
6 โมงเย็น4 ทุ่มโอเคฝากร้านหน่อยขายอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ค่ะ อยู่หน้าปั๊ม ตรงปั๊มปตทแฟลตปลาทองค่ะ
ปอทแฟลตปลาทองอยู่หน้าปั๊มเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนสะพานลอย
ใช่ค่ะเส้นไปปทุมธานีค่ะ
ครับ มีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ093ค่ะ364 5624ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ